เขาใส่กระโปรงมาเองนะคะ
ไม่กลัวโป๊เหรอ
แต่ใส่เสื้อไม่ได้
เปิดเลยมีเห็นแล้ว
นี่ชุดเขาเซ็กซี่ไม่ไหว นี่ โอ้โห
ยืนบนนั้นนี้
เดี๋ยวขอไปถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยวไม่เห็นค่ะ
พอ โพสเลย
อือหือ
หันมาทางนี้หันขามาทางนี้ ก็คือเราไปเที่ยวกันถ่ายรูปปกตินี่แหละแล้วเขาชอบชุดแม่เขาไงเขาก็เลยเอามาใส่แล้วเราก็ถ่ายก็ดีใจนะคนแชร์เยอะคนชมเยอะว่าครอบครัวน่ารักภูมิใจ ชอบแนวชุดพวกนี้อยู่แล้วบางทีเขาก็เลือกจะซื้ออะไรชุดลายไหนลายไหนอะไรของเขานั่นแหละเรื่องสนับสนุนก็เป็นบางอย่างครับไม่ใช่ว่าจะสนับสนุนทุกอย่างเอาให้เป็นแบบความน่ารักตามวัยของเขาแหละครับ safe หน่อยไม่ได้ว่าจะโป๊หรือว่าอะไรในวัยของความน่ารักของเขาแหละครับเราอยู่กับเขาความรักลูกอะเนาะมันก็กลายเป็นความน่ารักของเขาไปอะเราก็ค่อยๆเปลี่ยนทัศนคติเราไปเรื่อยๆจนมันกลายเป็นเรื่องปกติของในบ้านเราไปแล้วอะทุกคนมันก็เปลี่ยนปู่ย่าตายายก็เปลี่ยนกลายเป็นความน่ารักของเขาเล่นกับเขาล้อเขาไปปกติไปแล้วครับ
LGBT เนี่ยเขาจะมีความสามารถเฉพาะด้านด้านใดด้านหนึ่งแล้วก็คือทำได้ดีกว่าผู้หญิงเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยแหละคือความสามารถของลูกเราจุดหนึ่งแบบว่ามันมีเสี้ยวหนึ่งที่เฮ้ยลูกเราเก่งนะเก่งวาดรูปอย่างเงี้ยค่ะศิลปะอะไรอย่างเงี้ยค่ะรายละเอียด detail เขาก็จะเยอะมีความคิดน่ารักมุมมองรายละเอียด detail คือจะเยอะกว่าการแต่งตัวความอ่อนโยนนิสัยอะค่ะคือเราไม่ควรเสียใจ ใดๆเลยนะคะคือเราควรจะภูมิใจด้วยซ้ำว่าลูกของเราอ่ะมีความสามารถพิเศษ
จริงๆแล้วเราเป็นพ่อเป็นแม่เราไม่ควรแสดงความเสียใจในด้านนี้ให้แก่ลูกได้เห็นเนาะเราควรที่จะเป็นเกราะป้องกันเราคอย support ลูกมากกว่าเพราะว่าลูกเราจะต้องเจออะไรอีกเยอะครับ
แซ่บ ดูแกนผมก็ได้ไหมคะ
Accessory อ่ะ
เออโอเคออกมาดูได้นั่งลง
คือตอนนี้ทัศนคติคือแบบเราบวกสุดๆเพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยอนาคตอะลูกเราต้องมีความสุข อนาคตลูกเราจะต้องแข็งแกร่งแข็งแรงทั้งด้านจิตใจและร่างกายหมายความว่า วันนี้เราเป็นเกราะป้องกันให้เขาแบบมากๆเลยค่ะ เพราะเรารู้ว่าสังคมอ่ะมันยอมรับไม่ได้ 100% หรอก เพราะว่าคนบางกลุ่มบางก้อนที่ยังเป็นแบบยังคิดถึงเรื่องพวกนี้ไม่ได้ยังแอนตี้เรื่องแบบนี้อยู่นะคะ แต่เราเชื่อว่าไปจนถึงจุดที่ลูกเติบโตมาเราอ่ะคือพื้นฐานครอบครัวเราส่งให้เขาไปเจอสังคมภายนอกอ่ะอย่างน้อยอ่ะความคิดบวกของเขาอ่ะความที่เขามีเกราะป้องกันของเราอ่ะไว้อยู่แล้วอ่ะเขาก็จะ happy อ่ะใครมาว่าอะไรเขาเขาก็ไม่สนใจอยู่แล้วแม่เรายังไม่ว่าเลยอ่ะแล้วทำไมคุณเป็นใครคนอื่นจะมาว่าเราเพื่ออะไรขอแค่ไปอยู่ในสังคมที่ดีทำตัวดีๆเป็นคนดีไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแค่นี้เองค่ะ
คือเขาอยากจะทำอะไรเขาก็ทำตามใจเขาที่เขาอยากจะเป็นอะไรแบบเนี้ยไม่ได้มาต้องมากลัวอะไรที่เขาทำแล้วมันเกินวัยอะไรเงี้ยที่มันไม่น่ารักเราก็จะติเตือน
เราอ่ะเป็นโลกภายในบ้านเป็น safe zone แล้วก็พยายามสอนให้เรียนรู้ชีวิตให้รู้จักชีวิตมากที่สุดไม่ว่าจะต้องใช้ชีวิตยังไงต้องทำมาหากินยังไงต้องแบบเติบโตมาในสังคมยังไงเราอ่ะจะสอนด้วยการเราเลี้ยงเขาด้วยแบบ ใช้ชีวิตอะค่ะเขาก็ต้องเก่งอะคิดว่าเขาจะต้องอยู่ในสังคมได้เลยค่ะที่ทำเพจเพราะว่าเอ้ยทุกคนจะได้รู้นะว่าโลกใบนี้มันไม่ได้มีแค่ผู้หญิงผู้ชายเพศที่เกิดมาแต่คือมันมีหลายเพศมากมายที่แบบเราต้องรับรู้และมันก็ต้องเราเติบโตไปกับพร้อมๆกันแล้วสมัยก่อนนะคะคนที่มีลูกเพศเนี้ยเพศ LGBTQ เนี่ยมันรู้สึกว่าเขาปิดกั้นนะคะ แต่เราอะไม่ปิดกั้นเลยเราก็รู้สึกดีในการถ่ายทอด การเลี้ยงลูกของเราค่ะพูดตรงว่าไม่มีบ้านไหนผิดบ้านไหนถูกเลยค่ะการเลี้ยงลูกอะแต่คือเราจะบอกว่าเราเลี้ยงอย่างนี้นะเราเลี้ยงลูกแบบธรรมชาติแบบนี้นะปล่อยให้เขาใช้ชีวิตเพราะอนาคตมันก็คือชีวิตของเขาไม่ใช่ชีวิตของเราเราต้องเลี้ยงเขาแค่ตัวค่ะ จิตใจเราเลี้ยงเขาไม่ได้แค่นี้เอง
หนูไม่อยากตัดผมมาก
ก็ตอบ
หนูไม่อยากตัดผมมากหนูอยากไว้ผมยาว
โอ้โห เอ๊ะ แซบไม่ไหว